สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gonchawan Channel นะคะ วันนี้นะคะเหมียวจะมาให้แนวทางนะคะ หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ จากสถิตินะคะ ที่ผ่านมานะคะ งวดก่อนนี้นะคะ สุดก็เข้านะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้านะคะ เข้าที่เด่น 8 นะคะ เข้าเด่น 8 ออก 83 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ออก 83 นะคะ งวดวันที่ 30 ธันวานะคะ ก็เข้าอยู่ที่เด่น 6 นะคะ มาทั้งบนทั้งล่างค่ะ มา 68 กับ 36 นะคะ เด่น 6 มานะคะ แต่ว่าเหมียวคัดเอามาผิดตัวนะคะ แต่เหมียวคิดว่า 8 กับ 3 นี่ต้องมานะคะ เหมียวก็เลยเอามาจัดเป็นชุด 3 ตัวให้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอา 3 มาไว้ข้างหลังเนี่ย ตัดก็อาจจะถูกตัวนี้นะคะ คิดว่า 8 กับ 3 นี่มันต้องมานะคะ แล้วก็ถ้าที่กันไว้นะคะ เหมียวเอาเนี่ย เอา 8 มานะคะ แต่ไม่เอา 6 มาด้วยนะคะ ทั้งๆที่เหมียวคิดว่ามันต้องมาเนี่ย เด่นตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย เด่นสองตัวเนี้ย มันไม่มาตัวไหนมันก็ต้องมาตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเหมียวเอาให้มาแค่ 58 นะคะ เด่นเนี่ยจากสถิติหลายงวดนะคะ จะเข้าบ่อยมากนะคะ ไม่เข้าบนก็เข้าล่าง แต่ส่วนมากจะเป็นบนมากกว่านะคะ จะเป็นเลขตัวท้ายนะคะ อย่างที่ผ่านมาหลายๆงวดนะคะ งวดนี้ก็เข้า 6 งวดนี้ก็เข้านะคะ 7 คือจะเข้าตลอดเลยนะคะ แต่ตัวที่จับชุดนี้ก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ ตัวจับชุดก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ แต่บางทีก็เข้าทั้งเลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะคะ มาดูงวดวันที่ 17 มกรานะคะ 17 มกรา 7 มกรา 56 นะคะ 17 มกรา 56 เหมียวจะให้เด่นนะคะ เลขงวดที่แล้วนะคะ ออก 8 1 9 0 6 8 นะคะ เด่นเหมียวจะให้ เด่น 7 แล้วก็ 8 ค่ะ เด่น 7 แล้วก็ 8 ตัวรอง ตัวรองนี่บางทีก็มานะคะ บางทีก็ไม่มานะคะ แต่ส่วนมากนี่จะมา 2 ตัวเนี้ยนะคะ จะมาบ่อยมาก 2 ตัวเนี้ย ตัวรองนี่ก็เป็น 9 นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบเด่นตัวไหนนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ย 2 ตัวนี้จะมาบ่อยนะคะ ตัวนี้ก็คือนานๆทีนางจะหลุดมาทีหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบนะคะ ตัวจับ ตัวจับ มันจะให้อยู่ที่ 4 4 3 แล้วก็ 2 4 3 แล้วก็ 2 4 3 แล้วก็ 2 4 3 2 ชุดจับ ชุดจับ ก็จะได้อยู่ที่ 7 7 4 7 3 7 2 8 4 8 4 8 3 แล้วก็ 8 2 สำหรับชุดที่จับนะคะ ใครนะคะที่ชอบตัวไหนนะคะก็สามารถ <coughs> โทษค่ะ ใครที่ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกนะคะ เอา ไปจับกับตัวอื่นได้นะคะ เพราะว่า นี่ที่เหมียวให้ไปนี่ก็คือมันเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ มันอาจจะมีเข้ามีหลุดแต่ว่าเด่นเนี่ย จะเข้าบ่อยนะคะ 3ตัวนะคะที่เหมียวชอบนะคะนี่3ตัวนี่เหมียวไม่ได้คำนวณนะคะเหมียวไม่ได้มีสูตรอะไรมารับรองนะคะเหมียวแค่เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ แต่มันไม่ค่อยเข้าหรอกค่ะ แต่มันก็อาจจะเข้าได้ <laughs> แต่ก็ขอภาวนาให้เข้านะคะเหมียวชอบอยู่ที่นะคะ974 974แล้วก็973 972 984 983แล้วก็982นะคะ เหมียวชอบหลักร้อยเป็นเลข9ค่ะงวดเนี้ย ก็เลยเอามาจับชุดนะคะเผื่อจะมีคนที่ชอบตามนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีชุดกัน2ตัวนะคะเหมียวชอบส่วนตัวนะคะเหมียวชอบอยู่ที่เลข8ค่ะงวดเนี้ย8น่าจะยังมาอีกนะคะ คิดว่านะคะ8น่าจะยังมาอีก สำหรับคนที่ชอบนะคะ ตัวอื่นก็สามารถเอาตัวเด่นของเหมียวไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะคะ หรือว่าใครไม่ชอบก็ดูผ่านๆนะคะ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นว่ามันมีตรงกันไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เหมียวจะลงให้เกี่ยวกับแนวทางนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ หวยรัฐบาลไทย หวยลาวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ